คนิ้งอะไรคือจุดเริ่มต้นของการเป็นอริกับปิ๊งมันแบบ แล้วเบื้องหลังถ่ายกับพี่ปิ๊งหน่อย ก็คือตอนแรกเราก็แบบเออก็นัดกันว่าถ่ายไหม อยากถ่ายคลิปนี้ ก็แบบไม่รู้ดีเหมือนพี่ปิ๊งชวนมั้งก็แบบเออ แบบถ่ายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ก็ดีนะก็ก็ได้ก็ถ่ายได้อะไรแบบเนี้ย ทำไมถึงมีคนถามว่าแต่งงานกับพี่ปิ๊งเป็นไงบ้าง ไม่ได้แต่งปะ นิ้วไหนดูก่อน <laughs> โอ้ย รีวิวเสื้อขาดหน่อยคือแบบทุกคนคือคลิปนั้นน่ะก็คือเสื้อตัวนั้นแหละที่ถ่ายวันนั้นเลยด้วยก็แบบมันก็ยังไม่ขาดนี่แล้วในคลิปว่ามันยังไม่ขาดแต่ว่าพอไม่กี่แป๊บเดียวเองมั้งแบบพอพอถ่ายเสร็จใช่ไหมก็หนูก็เดินมานั่งเล่นโปเกมอนในห้องครัวก็แบบ ก็เล่นไปประมาณสามสี่ตาแล้วอยู่ดีๆก็แบบเหมือนมีคนทักว่าคนิ้งเสื้อไปโดนอะไรมาก็บอกไหนก็ตอนแรกก็โอ๊ยปวดตอนแรกก็แบบ เปื้อนหรือเปล่าเสื้อเปื้อนอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้กินอะไรนี่หันไปใช่ไหมแล้วก็ <laughs> ขาดแบบเป็นแนวตรงนี้เลยอะมันแบบมันไม่ใช่ขาดแบบ ยังไงมันเหมือนขาดเองตามธรรมชาติ เชียงใหม่กับคนิ้งอะไรร้อนกว่ากันเอ่ม น่าจะเป็นหนูตอนโปเกมอนน่าจะร้อนกว่าเชียงใหม่แล้วล่ะค่ะ ร้อนจะบอกหัว อันนั้นหัวร้อนหรือเปล่า คนิ้งอะไรคือจุดเริ่มต้นของการเป็นอริกับปิ๊งมันแบบ เป็นอริกับปิ๊งมันแบบเดินเจอหน้ากันแล้วทักเลยป้าโจทาโร่หน่อยค่ะอย่างนี้ไม่รู้สิหนูก็แบบความสัมพันธ์จากตอนนั้นพัฒนามาเป็นอดีตได้ไงในตอนนี้
โอ้แม่คุณคนสวยทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราจ้องตา เหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้าติดปีกลงมาจากสวงสวรรค์ความฝันเรื่อยไร